โอ้ มืดมากนะ เอางี้นะกูว่าปิดแอร์ก่อนอย่างแรกแล้วเอากระจกลง เอ๊ะ โอเค อ่ายุงบินเข้ารถแล้วหนึ่งตัว อีดอกอีดอกอีดอก พ้นไหมเนี่ย พ้นอะไรสักอย่างไหม คืออันนี้ล้างมากอะขอเอาออกก่อนนะ เฮ้ยทรงมาดิ เหยียบอะไร เหยียบข้างหน้าตรงนี้ กูขอแค่ถอยออกบ้านกูรอดกูไม่เอาอะไร ต้องเดินหน้า มันอาจจะมากึกมากักนิดนึงแต่มันได้ โอ้ไม่พ้น อาจจะมากึกมากักนิดนึงแต่ เราทำได้เชื่อเรา เชื่อมันมั่นใจ ถึงว่า อ่า หืม คือแม่งชิดฝั่งนี้มากอะ <laughs> ชิดเกินไปไหมคุณนะ อืม เออกูว่าเนี้ยน่าจะได้ละ ชุบชุบชุบ
ล้อล้อล้อตีหน้า ตีหน้าเออ
ได้ไหมคะ
ได้ได้
โอเค
เออเออ ขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ขวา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 
นี่
ขวาอย่างเงี้ยเออ
อ๋อโอเค
ตีออก จะได้ไปชนตรงนี้ลูก อ่า
ไป
เบาเบา ขวา
คือทางนี้
ใช่ขวาเบี่ยงมาก่อนนะรถมันออกมาก่อนไงเดี๋ยวมันตีอย่างนี้ลูก
อ๋อ
เออตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาก่อน หักขวานิดนึงออกขวาเออนั่นแหละ เออออกล่างตรงนี้อย่าเพิ่งซ้ายอย่าเพิ่งซ้ายตรงมาก่อน
โอเค
ตรงมาก่อนตรงมาอีกอีกอย่าเพิ่งหักนะเอาทีนี้หักหมดเลย คืนมา นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละไปอีกไม่เป็นไร ไปได้ เออเดินหน้ามาหน่อยเองระวังชนนะนิดเดียว นี่หักให้หมดเลยลูก
โอเค
เดินหน้าขวามาเออนั่นแหละ พ้นแล้วลูกไม่พ้นไม่พ้นเดินหน้านี้ใหม่
เออใช้เวลาไปหกนาทีแล้วไอ้เหี้ยกับการจะออกบ้านกู เฮ้ย เฉียงที่ไหนเลย
มาหักมาหักมา
มี
มาหักหักหักขวามาขวาแล้วเดินหน้ามานี่เดินนี่เอานะเดินหน้ามานี่ใหม่ อ๋อเดินหน้ามานี่เดินหน้ามานี่ใหม่
ฉัน
เดินมานี่
ชื่อ
เดินมา อีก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  อีกอีกเอาพอ แต่ทีนี้หักหักซ้ายหมดเลยลูก
แบบนี้นะ
อ่าหักซ้ายนั่นแหละซ้ายซ้ายหมดเลยจะไปไหนเนี่ย
ค่ะออกซอย เอาใหม่ซ้อมถอยออกจากซอยบ้านเฉยๆใช่
อ๋อเอา สอมถอยเอาไป นั่นแหละหักหมดเลยอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้ามันไม่พ้นเราก็เดินหน้าใหม่ เดินหน้าตรงมาเนี่ยลูก
อ๋อ ไปไหนแล้วเนี่ย เย้ ตกแล้วแต่เมื่อไหร่วะ ทุกคน เราตั้งล้อตรงได้แหละยังไม่ตรงเลย ล้อตรงกี่โมง อ๋อไม่ตรงไม่ตรง เออ นี่เปิดแอร์เปิดร้อนละ เฮ้ เออนะ ใส่มันขัดกัน อืม เชี่ยแม่งก็ยากนะเว้ย ไม่ง่ายนะคะกับการออกซอยบ้านตัวเองที่ ออกจากซอยอะง่ายกว่าออกจากบ้านกูอีก โอ้ ใช่โอ้ เชี่ยนี่อัศจรรย์เป็นไง ยังเก่งอ่ะไอ้เหี้ย มึงกูทำได้เหอะกูทำได้เป็นไงล่ะ สักทีอีดอก อืม แม่กูไม่เปิดร้านจ้าวันนี้ กูก็เลยจะเอาผ้าเนี่ย ผ้าที่มันมีอยู่แสนชิ้นที่บ้านกูเนี่ยเอาไป บริจาคซึ่ง กูมีแหล่งละ แหล่งก็คือ กูรู้สึกกูขยับเบาะได้ไม่ดีตอนนี้ เหมือนกูต้องขยับอีกเพราะขาไม่ถึง ขาไม่ถึงคันเร่ง จะไปก่อนตอนนี้ อันนี้คือครั้งแรกที่กูขับออกมาเอง โดยที่กูไม่บอกแม่ว่ากูขับออกมา นี่นะคะลูกเหี้ยๆแบบนี้คือกูเอง เอางี้นะแย่แค่เนี่ย แม่งเป็นทุกคน อ้าวไฟเขียวพอดี มีพ่ออยู่ข้างหลังนะคะเมื่อกี้ไม่ใช่พ่อกูนะหมายถึงพ่อตำรวจอะ เออเมื่อกี้ มีลุงใช่ไหมได้ได้ยินใช่ไหมลุงเขาช่วยถอยรถ เออก็คือเป็นลุงบ้านแถวใกล้ๆกันนั่นแหละ แล้วลุงเขาถามว่าไปไหนเมื่อกี้น่าจะได้ยินกันแหละเขาถามว่าไปไหนใช่ป่ะที่ก็บอกอ๋อซ้อมถอยออกจากซอยบ้านค่ะ ผมก็เลยแบบ ถอยได้ละ โดยที่ไม่เสียวไม่ซน แต่ว่าแม่งยากว่ะกูรู้สึกว่าไอ้จังหวะยากอ่ะมันคือ ไม้หินอ่อนหน้าบ้าน ยากสุดเลยตอนเนี้ย ยากสุดๆละไปได้นะคะผมจะเอาผ้าไปทิ้งแล้ว หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ทิ้งนะทุกคน เขาเปลี่ยนผ้าใบเบรกให้ได้แบบ แล้วกูก็ไม่ได้ปิดรั้วบ้านด้วยนะ โคตรเจ๋ง เอ้ยอยู่ในเลน <laughs> อยู่ในเลนจริงๆตอนนี้เราติดไฟแดงตรง ขัวเหล็ก เอ้ยไม่ใช่อันนั้นขัวเหล็กนั้นเชียงใหม่ อันนี้อะไรนะสะพานอะไรวะท่าขามเออ กูออกมาโดยกูไม่ปิดรั้วบ้านอะเจ๋งปะล่ะ แต่กูล็อกบ้านแล้วนะแต่กูแค่ไม่ได้ปิดรั้วส้ม แค่นั้นเฉยๆเพราะกูรู้สึกว่าผ้าเนี้ยมันควรจะกำจัดทิ้งได้แล้วอะแบบออกไปจากบ้านกูเสียทีอะเข้าใจปะ คือกูล้างรถเสร็จแล้วแล้วกูก็ อะไรวะดอกอะไรอยู่บนหัว แล้วกูก็เลยเช็ดรถอะไรรถเสร็จแล้วแล้วกูก็ไปอาบน้ำใช่ไหม ทีเนี้ยก็ เอาผ้าขึ้นรถตั้งแต่ก่อนล้างรถละแล้วกูก็รู้สึกแบบไหนๆเราก็ขึ้นรถมาแล้วอะไหนๆเราก็ถอยพ้นออกจากประตูบ้านตัวเองได้แล้วเนี่ยแม่ง สักทีอะมึงเข้าใจปะ ได้รับคำชมนิ้วโป้ง <laughs> เมาเพลินเกินอีดอกไฟเขียวตอนไหนเนี่ยอ๋อข้างหน้าไม่มี อ๋อ เข้าใจเรื่อง คือข้างหน้าไฟไม่ดีเว้ย อุ้ยเฮียเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบล่อข้างทาง กูกูเป็นมือใหม่หัดขับที่ยังไม่มีใบขับขี่ใช่ปะแต่กูอะยังไม่ได้นี้เลยคือกูแบบเป็นคนหนึ่งที่กูไม่เขียนแปะป้ายข้างหลังว่า ขออภัยมือใหม่หัดขับอะไรเงี้ยเออมึงกูเห็นแบบในตกตกใช่ปะช่วงเนี้ยกูฝึกหัดขับอยู่มันก็จะขึ้นแบบว่าเทคนิคการติดป้ายให้คนอื่นเขารู้โดยทั่วกันว่าเราฝึกหัดขับอยู่นะอะไรอย่างนี้ เออ แล้วทีเนี้ย แม่งมีแบบเป็นสิบไอเดียมึงซึ่งกูรู้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเจ๋งนะนายแต่ บ้านกูหาสกอตเทปไม่เจอกระดาษอะมีปากกามีแต่สกอตเทปมีไหนไม่รู้กูก็แบบขี้เกียจหากว่าจะหาเจอกูน่าจะครึ่งวันนู่นละมั้งกว่ากูจะได้ออกบ้านกว่ากูจะได้เอาผ้าออกมาสักทีอะไรเงี้ยแล้ววันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่กูจะได้อยู่ บ้านแล้ว เออคือพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนสายๆกูก็ออกละกูก็กลับเชียงใหม่แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้คุณพี่เตยมานะคะ มึงกูรำคาญอียุงตัวนี้ยุงแมงวันแมงหวี่แมงอะไรสักอย่าง ที่มัน บินผ่านหน้ากูไปผ่านหน้ากูมาเนี่ย คือแยกตรงนี้นะคะเป็นแยกอ่ะเขาเรื่องอะไร <laughs> มึงสว่างมากกูอยากจะปรับแสงลงให้นะแต่ว่าแขนกูไม่ถึงอะ ไฟเขียวปลอมมาก <laughs> มันคือไฟเขียวแบบเบนเทนนะมึง ข้างบนเนี้ยเป็นไฟเขียวเอ่อ เขียวปกติอ่ะเขียวที่เราเห็นตามสี่แยกไฟแดงใช่ไหมแต่อีเขียวอันเนี้ยคือแบบ คือปกติแล้วอ่ะจะมีคนนั่งข้างตลอดไม่ก็แบบคนนั่งด้วยอ่ะเออ แต่ครั้งนี้คือครั้งแรกที่กูอะ แอบขับออกมาเอง <laughs> นะคะนะคะ ทำไมกูไม่บอกเขาไปตรงๆว่าลุงคนนั้นน่ะไอ้แค่ลุงเขาก็ไม่ได้ไปบอกแม่กูสักหน่อยเออกูตลกลุงเขาก็แค่บอกก็แค่แค่ถามว่าไปไหน แต่ยังพูดไม่จบไงคือถอยออกแล้วก็จะไป จตุจักรค่ะพอดีว่าจะเอาผ้ากองเร่อที่มันอยู่หลังรถเนี่ยเอาไปลงที่นั่น เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันลงได้หรือไม่ได้อะไรยังไงเงี้ย เออไม่รู้ไม่รู้เลย ตอนนี้กูขับช้าไปป่ะห้าสิบ ก็ปกติป่ะ ครูเวลากูไปเรียนใช่ไหมครูก็บอกกูว่าไม่เกินหกสิบนะอย่างเงี้ย และอย่างครูก็สอนไว้แล้วว่าเลนกลางอ่ะเป็นเลนที่เราสามารถขับช้าได้เป็นเลนที่ ทำให้เราเนี่ยขับไปตรงไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางได้อย่างเงี้ย ก็กูก็รู้สึกว่าคุ้มนะกับเงินที่กูอุตส่าห์เก็บแล้วก็จ่ายไปการเข้าบ้านออกบ้านนะเป็นอะไรที่ยากที่สุดจริงๆเนี่ยกูพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรกูไม่ได้ฟัง เอง ก็มาดูกันนะคะว่า เนี่ยเดี๋ยวรู้เลยกูจะถึงไหม เดี๋ยวก็รู้กันเลยตรงนี้ว่า เรานั้น จะถึง ตลาดนัดจตุจักรเนี่ย ใช้เวลากี่นาทีอุ้ยตอนนี้สิบแปดนาทีละแอบหันไปดูนิดนึงแต่จริงไม่ควรนะคะไม่ควรไม่ควรแต่แค่แบบกูอยากรู้เฉยๆ จนตอนนี้กูยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนแรกกูว่ากูจะแบบไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ สรุปไม่กินที่อะไรแล้วแบบมาเลยมึง อย่าอย่าไปย่องดีวะอะไรอย่างงี้ แล้วอย่ามากดดันกันนะ เอ้ยอย่ามากดดันกันนะ แล้ว แล้วดิ สรุปเขาบอกว่ารอมึงนั่นแหละค่ะอีดอกอะไรอย่างเงี้ยอีดอก แรงทำไม อ่ะเปิดละงั้นอ่ะ ถ้าพี่ไม่ไปมันก็เบอร์ มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเราเว้ยรถยี่ห้อเดียวกันเลย มึงเขาเปลี่ยนภาพไปอ้าว อีดอก แล้วกูจะไปยังไงล่ะ อีเหี้ยมันปิดอยู่ เออดีไฟเขียวพอดีอีดอกปิดยูเทิร์นกูทำไม คนยิ่งฝึกหัดขับใหม่อยู่อีดอกไป ไปค่ะไปหนูจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ขอเป็นเรนของหนู เนี่ย อืมกูไปแบบช้ามากและช้ามากๆอ่ะ ไปค่ะมึงไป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 อีดอกไปไปไป อะไรยังไงก็ช่างแต่คือทุกคนต้องไปเพราะกูจะอยู่ตรงนี้อืม เมื่อกี้นะคะพี่ข้างหน้าเราเป็นพี่คนที่เขาขับตามหลังเรา เมื่อกี้แหละเออเอาไปอย่างนี้แต่เราคือเอาผ้าลงเสร็จปุ๊บกลับปึ้ง นี่ เอา <laughs> ทุกคนคว่ำหน้าไปแล้ว มึงกูเบรกเบามากแต่มึงคว่ำหน้ากันไปเองนะ คือไม่ใช่อะไรเราเอาใส่เสียบกับตรงที่มันที่จับไง เออมันก็เลยแบบอองไปเลยตุ๊บไปเลยตรงข้างหน้า โอเคมามึงอยู่มุมนี้ <laughs> มุมใกล้กูมาก เดี๋ยวกูขยับรถก่อน มันไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เออเนี่ยแหละกูจอดตรงเนี้ยแหละ ตรงเส้นตัว กูว่าตรงละ คือกูคุยกับใครไม่รู้กูคุยกับเพื่อนในจินตนาการอะวันนี้ กูเอาผ้าขึ้นราวก่อนนะ โอเค กูแขวนผ้าเสร็จแล้ว เชี่ยวกว่าจะเสร็จ แม่งแบบนานมากนะคะเนอะ เราจะกลับบ้านกันละมึง นี่ skill ถอยมือเดียวที่แปลกๆดอก ขอไปก่อน <laughs> ขอไปก่อนไม่ได้อะไรวะ คนไทยแบบใด กูไม่หยุดอะไรทั้งนั้น กูยูเทิร์นแบบคนไทย ขอไปก่อน โอ้ย มึงรุ่นละนาดที่ตลาดจตุจักรอะ อัมเบลเลอร์ นี่เขาเอาทำอันใหญ่ไปเพื่ออะไรกันนะ อัมเบลเลอร์จริงๆนะ โอเคเราจะกลับกันแล้ว แล้วเดี๋ยวกูเอามอไซค์ออกมากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เพื่ออะไรนะคะ เพื่ออะไร นั่นแหละกูก็ถามตัวเองอยู่อย่างว่าเพื่ออะไร แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ขอบคุณนะ จอดรถกันแบบสุดยอดสุดตีนเกินอ้าว อะไรนี่ คือรถ R ใช่ปะ รถที่บ้านคันแรกที่กูได้ขับก็คือรถ เอ่อ รถ R ที่ได้หลังหลังหลังจากที่เรียนขับรถมานะ ก็คือรถ R แล้วทีเนี้ยแม่งคืนพวงมาลัยอัตโนมัติเว้ย คือมันก็รูดไปเลยปรื๊ดทีเนี้ยพอมาขับรถแม่ ต้องคืนพวงมาลัยเอง มันไม่คืนอัตโนมัติให้ อืม กูก็ จังหวะคืนก็เลยอาจจะงงๆอยู่นิดนึง แล้วก็ตอนแรกอ่ะ กูก็ขับแบบ ถูกต้องเลยมึงถูกต้องตามที่ครูสอนเลยก็คือเราจับตรงนี้ แล้วทีเนี้ยกูรู้สึกว่าแม่งเมื่อยมือเว้ยกูก็เลยขอจับข้างล่างตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าขับนานแล้วมันเมื่อย แต่ครูสอนไว้ว่าถ้าเราไม่เห็นแล้วมันเป็นสองเลน เราก็อยู่เลนซ้ายสุดไปก่อน นี่ แต่กูอ่ะเป็นคนที่มีปัญหาตอนออกตัวช้าเว้ย จะมีปัญหาก็ตรงเนี้ยแหละ แต่กูก็ไม่ค่อยซีเท่าไหร่ รู้สึกว่า ออกตัวช้าไม่ใช่ปัญหาของกู ปัญหาของรถคันข้างหลังค่ะ <laughs> งงอีกอะ จริงๆครูบอกว่าเข้าเลนให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะเธอ แต่กูก็แบบ เออน่ะครู ไปเลยจ้าไปเลยมาสด้าพี่รอหนูก่อน กูอะเป็นคนมองกระจกข้างซ้ายข้างขวาเว้ย กูไม่ค่อยได้มองกระจกหลังเลย เวลาจับพวงมาลัยข้างล่างอ่ะ มันแบบ เข้ากับมือกูมากกว่า แต่ว่าตอนเรียนอ่ะ กูก็จับแบบถูกต้องตามที่ครูสอนนะ ตอนนี้มันจะแปดสิบแล้วเฮีย กูก็จับถูกต้องนั่นแหละ คือพอเราขับคนเดียวอะเนาะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ต้องมา คอยทำให้มันเป๊ะตามที่คนข้างๆมันอยากให้เป๊ะอ่ะ เออ กูก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ คือแม่งจับสูงมันเมื่อยจริงๆนะคือใครไม่มาขับมันไม่รู้อะว่าแบบแม่งเมื่อยจริงๆเงี้ย แล้วการขับมือเดียวคือสบายที่สุด <laughs> ไม่ค่อยกล้าขับมือเดียวนานๆเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มันมันป๊อกแลกอะมึงเข้าใจมันป๊อกแลกปะ คือมันไม่มั่นอะอะงงมันแสบเมืองมากก็นั่นแหละมันไม่มั่น <laughs> คือมันไม่มั่นคงเออพูดงี้ คือจริงๆเลนนี้มันไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ได้แต่ว่าเปิดไปเถอะ เปิดเพื่อความถูกต้อง เออแล้ววันนั้นน่ะกูขับรถกลับบ้านเนี่ยแหละจากบ้านอากลับมาบ้านพร้อมกับไอเวฟรถมอไซค์คนละคัน ไอเวฟก็มาจากที่ทำงานกูก็มาจากบ้าน ไอเวฟหลบหมาหมาตีกันมึง ตลกมากหมาตีกันไอเวฟก็หลบหมาใช่ปะส่วนกูที่ก็มองแต่รถไอเวฟแม่งไม่มองเลยว่ามีหมาอยู่ฝั่งซ้ายกูก็เกือบชนหมาอีกทีนึง มึงเนี่ยเขาจอดกันตรงนี้เหรอขนาดข้างคูเมืองคูเมืองลำพูนจอดรถได้กูงงอ่ะ จริงๆมันไม่ได้นะทุกคนไม่ควรที่จะจอดนะเพราะว่าคูเมืองมันถนนมันมีแค่นี้ แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ คูเมืองลำพูนกับคูเมืองเชียงใหม่มันพี่ไปได้ก็ไปอ่ะ เออมอไซค์กูหมายถึง พี ซี เอ็กซ์ ข้างในนะว่าพี่ไปได้ก็ไปไม่ใช่หมายถึงกูนะ คือมึงไฟจราจร ใช่เลยเนี่ย ไฟก็ ดับดับติดติดคือไฟจราจรลำพูนเป็นไร เอิ่ม มาดูด่วนนะคะ ใครก็ได้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้โปรดมาดูอีไฟพวกนี้ที ลำพูนอะถ้าเลี้ยว เอ่มเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวามันจะมีอยู่มุมหนึ่งนะมุมหนึ่งของเอ่ม คูเมืองที่มันเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาก็คือ กูเลี้ยวประจำ แล้วทีเนี้ยมันไอตอนที่มันจะเลี้ยวขวาเนี่ยแหละมันเป็นมุมอะไรที่แบบ ยังไงซิยังไงเอ่ย อะไรงี้ แม่กูตื่นยังวะ เราจะผ่านร้านแม่แล้วทุกคน แต่แม่กูตื่นหรือยัง เออ กูขออย่างเดียวแม่กูยังไม่ตื่น บอกแค่นั้นแหละ ถ้าแม่กูตื่นแล้วแม่กูเห็นรถนะไม่เห็นรถอะเห็นคนขับนะ เป็นเรื่อง มาเราจะเข้าบ้านกันแล้วทุกคน เข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ไปนอนต่อนะคืออย่างว่านั่นแหละจะออกมากินก๋วยเตี๋ยว มึงตอนเข้าอ่ะง่ายอีดอก อีตอนออกเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตอนออกคือแบบอะไรครับเนี่ย ตอนเข้ามันก็ดูได้ข้างใน เดี๋ยวกูบ่นไปเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อย กูดูแค่ข้างหน้าเลย อ๋อ แล้วคือความยากของการเข้าบ้านกูก็คือ โอ้ ปีนไม้ไปที อืมเจ็ด ออกบ้านโดยที่แม่ไม่รู้ถึงบ้านภายในสิบนาที ไม่ไม่ใช่กูทำไม่ได้นะคะเนี่ย กูบอกเลย หมุนผิดนิดหน่อยมึง